สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับมิตซูพระรามสองนะครับ วันนี้จะพามาดูของดีของเด็ดกับเจ้าตัว All New Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับ ครั้งที่แล้วโอได้ทำ preview ไปแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดู Full Review กับตัวเจ้ารถตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเด่นๆกันในตัวรุ่นนี้บ้าง เดี๋ยวไปชมในคลิปนี้กันเลยครับผม เดี๋ยวพามาดูจุดเด่นด้านหน้านะครับ นั่นคือในเรื่องตัวไฟด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟด้านหน้าสเปคตัวอินโดนะครับ เป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ข้อดีก็คือในเรื่องลำแสงที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่า โอ๊ย สว่างตาแตกนะครับผม และยังไม่พอนะฮะนั่นคือในเรื่องตัวไฟคริสตัลนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ เป็นตัวไฟ daytime นะฮะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผม เรียกว่ารถรุ่นนี้ไฟ แอล อี ดี ทั้งระบบครับผม ด้านหน้านะครับ ส่วนต่อมาที่เปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวดีไซน์แบบใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวแผงรวงผึ้งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องแผงรวงผึ้งแบบใหม่ ออกแบบดีไซน์ใหม่ เพื่อที่ว่าเวลารถวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย ลมที่เข้ามานะครับ ก็จะช่วยไประบายความร้อนห้องเครื่องด้านในทำให้เครื่อง ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับผม มาในส่วนต่อมาด้านข้างรถนะครับ ที่มีความเปลี่ยนแปลงคือในเรื่องตัวซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อจะทำให้เล็กลงนะครับ แล้วก็ดูมีมิติกับตัวเส้นสายตัวรถมากยิ่งขึ้น แม็กก็จะเป็นลายสิบลายใหม่นะครับ ขอบ สิบเจ็ด พร้อมกับตัวยางที่เป็นในเรื่องหน้ายางที่กว้างขึ้นนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยเกาะถนนและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับผม มาด้านข้างนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งชิ้นก็คือในเรื่องตัวกาบชิ้นประตูด้านข้างนะครับ ของเดิมเนี่ยกาบชิ้นประตูมันจะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ของใหม่จะทำให้เพรียวแล้วก็ดูมีสันเป็นตัวเพรียวมากขึ้นนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีเส้นสายที่สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเข้ามาครับกับในตัวรุ่นนี้ New Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับนั่นคือในเรื่องตัวราวหลังคานะครับ ตัวนี้จะทำเป็นสีดำมาให้จากโรงงาน ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ เอ่อตัว All New Xpander Cross เนี่ยจะมีทั้งหมด หก สีนะครับ ในบรรดาทั้งหมด หก สีเนี่ยจะได้ราวหลังคาที่เป็นสีดำมาให้จากตัวโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงสีพิเศษก็จะทำในเรื่องหลังคาดำมาให้นะครับ ก็จะได้ในเรื่องตัวด้านหน้าเนี่ย และทำสีมาให้ครึ่งคัน กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้วยครับผม ด้านท้ายนะครับยังเป็นในเรื่องตัวคอนเซปต์ของตัว T-shape อยู่นะครับ ก็คือในเรื่องตัวไฟด้านท้ายยังเป็นทรง T-shape นะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม มีเสาครีบฉลามมาให้นะครับ ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็กระจังตัวกันชนท้ายด้านหลังนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะออกแบบมาแบบใหม่ทำให้ดูแข็งแกร่งและมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นครับสำหรับในเรื่องตัวรถครอบครัวขาดไปไม่ได้นั่นคือในเรื่องตัวแอร์แถวสองนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็มีแอร์ทั้งตอนหน้าตอนกลางเนี่ย Xpander Cross ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับทำให้ตลอดการเดินทางคนที่นั่งแถว สอง และแถว สาม จะเย็นสบายตลอดการเดินทางครับ สิ่งที่พิเศษเข้ามากับอีกหนึ่งอย่างกันในเรื่องตัว All New Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบและประทับใจมากก็คือในเรื่องตัวกระจกตัดแสงออโต้แบบอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับในเรื่องตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าพวกปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวจอก็ยังเป็นจอตัว เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto สามารถดูแผนที่บนหน้าจอนี้ได้ ฟังวิทยุได้นะครับ รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวแอร์ก็ยังเป็นแผงแอร์แบบดิจิตอลนะครับ แต่ว่ายังเป็นแบบปรับมืออยู่นะครับ ถัดในส่วนต่อมานะครับก็จะมีในเรื่องตัวอย่างที่ผมบอกนะครับ จอตัวนี้จะรองรับในเรื่องตัว Apple CarPlay สามารถเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ตรงรูด้านบนนะครับ มันจะมี สอง รู เสียบด้านบนเอาตัวแผนที่จากมือถือเราเนี่ยขึ้นจอตรงนี้ได้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นในเรื่องตัวเสียบชาร์จ ตัวกล้องด้านหน้าหากใครที่ติดกล้องบันทึกหน้ารถเพิ่มเติมนะครับ ตัวชุดเกียร์ตัวนี้จะเป็นตัวชุดเกียร์ของตัวสายพาน ซี วี ที นะครับ พร้อมกันในเรื่องเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มี auto brake hold มาให้ครับผม สิ่งที่พิเศษเข้ามากันในตัว All New Xpander สองพันยี่สิบสาม นะครับ สิ่งที่ผมตื่นเต้นนั่นก็คือในเรื่องตัวพวงมาลัยเห็นไหมครับ ว่าจะได้เป็นพวงมาลัยของตัว Pajero เลยนะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวเรือนไมล์ก็จะได้เป็นตัวเรือนไมล์ดิจิตอลของ Pajero นะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลบนหน้าจอเนี่ยได้ สาม แบบนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ควบคุม multifunction ต่างๆ บนนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับ รับสายวางสาย เปลี่ยน พวกเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้ รวมถึงเปลี่ยนตัวรูปลักษณ์เรือนไมล์บนหน้าจอนี้ ก็สามารถทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสครับเอาละครับ วันนี้พาไปดู full review เป็นไงบ้าง หวังว่าจะถูกใจทุกๆคนนะครับ ส่วนตัวผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ขาย Xpander Cross มาตัวนี้น่าเล่นและน่าซื้อที่สุดแล้วครับ คุ้มค่าที่สุดนะครับ กับจุดเด่นนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังว่ามีอะไรบ้างกับในเรื่อง All New Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับ หนึ่ง ไฟหน้าใหม่นะครับที่เป็น แอล อี ดี นะครับ สอง ในเรื่องตัวไฟตัวรอบรถไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอะไรก็ตามก็เป็น แอล อี ดี นะครับ สาม ในเรื่องตัวพวงมาลัยที่เป็นแบบใหม่ของ Pajero นะครับ สี่ ในเรื่องตัวผลแสดงนะเรือนไมล์แสดงผลหน้าปัดก็เป็นดิจิตอลของตัว Pajero นะครับ ห้า ชุดเกียร์ที่เป็นสายพานตัว ซี วี ที นะครับ หก เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับ เจ็ด ใหม่ล่าสุดเฉพาะในตัวรุ่น All New Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับ นั่นคือระบบ เอ วาย ซี นะครับ ตัวในเรื่องระบบช่วยการเข้าโค้งทำให้มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวขอแจ้งราคานิดนึงนะครับ ราคาตัวเจ้า All New Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกัน หก สีนะครับ มีสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ก็จะเป็น เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท สีขาวล้วนนะครับ สีเขียวล้วน เพิ่มเงินหนึ่งเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็สีพิเศษนะครับ ที่จะเป็นสีขาวหลังคาดำ สีเขียวหลังคาดำนะครับ ทำสีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ รวมถึงกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้วย เพิ่มเงิน สองหมื่น บาทนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจทุกๆคนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่ต้องการซื้อรถโทรหาเบอร์โทรหาผมโอพระรามสองได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หวังว่าจะได้รับใช้และบริการทุกๆคนนะครับ วันนี้คงลากันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ